เอาช่วยเชียร์หน่อยแล้วช่วยเชียร์หน่อยแล้ว
เฮีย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 
ชอบสูงยาวเข่าเรียด้านขวานะถ้าเตี้ยสั้นขยันซอยด้านซ้ายฮะ
เฮีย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 
เอ้านี่ดูสู้เฮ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 ้เอ้า
เฮีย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 
ชิวโกหน้ากลมผมยาวต้องตาหกซาบางโพนันโกจริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๊กกันประคามทำไปดูได้สวยไปทุกสิ่ง
สวยไปทุกสิ่งสวยไปทุกสิ่ง
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเป็นกระเทียมสาวบางโพ
สาวบางโพอ่ะเตรียมสาวบางโพ
เอาทั้งสะโพกอกชาวเออเออเออ ไม่น่าเลยมาหลงรักษาบางโพ พี่ปอนฮะเชิญบนเวทีฮะพี่ปอนฮะเชิญบนเวทีฮะ ไอ้หนูช่วยลุมหน่อยนะ พี่ปอนฮะเชิญนะอ้าวพี่หนูลงเลยแล้ว
ไอ้ยักษ์เข้ามา
เออเออเออ
ไอ้ยักษ์เข้ามา
เชื่อ
ไอ้ยักษ์เข้ามา
สงสารพี่ปอนซะเหลือเกิน
หอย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 
ช่วงนี้พี่ปอนกำลังเมานะ
หอยแล้วต้องหอยแดนเซอร์
เฮ้เฮ้
เย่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 
คนไหนอยากเป็นคนโชคดีฮะ
ข้างบนยังไม่เสร็จเลยข้างล่างเสร็จแล้วนะ
อะอะไรเสร็จเสร็จ ชิโก้นามงผมยาวต้องตาหกซาบางพูนันก็จบจริง ยิ้มมีเสน่ห์เก๊กกันประคามทำให้ดูได้สวยไปทุกสิ่งพี่ปอนหมดชิวแล้วฮะหมดชิวแล้วฮะ
เฮีย เฮีย เฮียเฮียเฮีย
ดูทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มากเป็นกระเทียมสาวบางโพ
เฮีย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 
เอาตั้งสะโพกอกชาวเออเออเออ ไม่น่าเลยมาหลงรักษาบางโพ
เฮ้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 
อ่ะคุณปุ้ยฮะคุณปุ้ยฮะคุณปุ้ยเชิญด้านบนหน่อยฮะให้อยู่ข้างบนนะไม่อยู่ข้างล่างฮะพี่หนูช่วยอารมณ์หน่อยแล้ว อยู่เฉยๆน้องแขกจ๋าสนใจคนด้านหลังหน่อยแล้ว เฮ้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  เยอะเยอะเยอะเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
ตหนูมีผัวสักคนผัวน้อยอยู่บนผัวหลวงอยู่ล่างตหนูชอบอยู่ตรงกลางผัวน้อยอยู่ล่างผัวหลวงอยู่บนตหนูมีผัวสักคนผัวน้อยอยู่บนผัวหลวงอยู่ล่างตหนูชอบอยู่ตรงกลางผัวน้อยอยู่ล่างผัวหลวงอยู่บน
ฟังถ้วยหนึ่งร้อย ฟังถ้วยหนึ่งร้อย เฮ้เฮ้เริ่มคันละเริ่มคันละ
เย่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 
ชิวโก้หน้ากลมผมยาวต้องตาหกซาบะพูนันโกจริงๆยิ้มมีเสน่ห์เก๊กกันประคามทำไปดูได้สวยไปทุกสิ่งเฮ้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 
เฮ้เฮ้เฮ้ ควักแล้วควักแล้ว
รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ้มได้มาเป็นกระเทียมสาวบางโพ เอาตั้งสะโพกอกชาว ไม่น่าเลยมาหลงรักษาบางคูซาบางคูนั่นก็จริงๆเอาซาบางคูนั่นก็จริงๆอ้าวเฮ้เฮ้แนะนำชื่อหน่อยฮะน้องแมวเหมียวนะฮะ ใครชอบจับแมวนะฮะจับได้ดูแลได้นะ
เอ๊ะ ป๋าสมเราไปไหนเนี่ยป๋าสมเราเนี่ยหาไม่เจอเลยป๋าบุญสมเนี่ย
ขอเสียงป๋าบุญสมหน่อยเร็ว
อยู่ไหนล่ะเนี่ย
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ไปห้องน้ำอยู่
เออ เออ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  เขาบอกว่าน้องมีแรงเต้นได้ทั้งคืนนะ
มองหาอะไรจ๊ะ มองหาอะไรจ๊ะ วันนี้ไม่ได้เอามานะ
น้องเหมียวหนึ่งพันบาท
เอามาคงไม่ได้ใช้งานนะ
เอาแล้วก็คงจะต้องตาคงซาบะพูนก็จริงๆยิ้มมีเสน่ห์แก้กันงามงามอยู่ได้สวยควายจุก
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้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  ลูกสาวหัวหน้าวงเฮ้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 
รูปทรงสง่าหน้าตาตามสิ่งยิ้มได้มาเพียง
สวยที่สุดในวงเลยนะคนเนี้ย
เฮ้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 โอ้พอบอกลูกสาวหัวหน้าวงไม่มีใครกล้าเลยเฮ้ย
สาวบางคน อกสาว ไม่น่าเลยมาหลงรักษาบางพูซาบางพูก็จริงๆขอบคุณนะขอบคุณนะ
เออ สวยเป็นแม่มาเลยอ่ะเออ
คนที่ได้รางวัลเยอะๆไปไหนนะฮะ คนที่ได้รางวัลเยอะๆไปไหนนะ
เอ๊ะ
โอ้ เฮ้ยไม่ชอบเข้าข้างหลังเลย โอ้ โอ้
อันนี้เอาให้หนักไปเลยนะคนเนี้ย
ขอรับ โดนกระแทกจนอยู่ไม่ไหวเลย
อันนี้ก็เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความเป็นกันเองและบันเทิงนะฮะ เราไม่ได้สื่อลามกอนาจารแต่อย่างใดนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะครับ
เออ เออ เออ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 เฮ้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 
พอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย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  เดี๋ยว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 เฮ้นี่ แดนเซอร์อยู่ก่อนแดนเซอร์อยู่ก่อนป๋าฮะผมเห็นคนได้รางวัลไปเยอะแยะน้องๆได้